ครับผม วันนี้เรามาทดสอบเครื่อง สับขิงนะครับผมฝานขิงนะครับผม
จำนวน3เครื่อง
จำนวน3เครื่องนะครับผม ก่อนจะดูเครื่องแรกนะครับผมดูเครื่องสุดท้ายก่อนว่างั้น <laughs> ดูกันครับผม
ดีไหม โอเค
สวยครับ
เอามาไว้ ปิดไว้เลย
โอเคครับ
มันชิ้นงานจะเท่ากันหรือเปล่า
เทลงไปแล้วนะ โอเคครับ
โอเค มาดูเครื่องสุดท้าย เครื่องแรกหรือเครื่องสุดท้ายเนี่ย
ดูเครื่องแรกครับผมเครื่องแรก
แรกจะหมดเลยนะ
โอเคครับ
10 กิโลนี่ไม่ถึง1 นาทีนะครับถ้าทำจริง
สวยมากครับผม
ๆโอเคเฉียบ